อ่ะ
อ๋อ
เรียนวันนี้เราได้อะไรบ้างครับ
อ๋อได้การตั้งค่าบัญชีหลักแล้วก็บัญชี seller ค่ะ
อืมอืม
อ่าฮะโดยที่บัญชีหลักอ่ะสามารถแยก Account ได้สี่ สี่ Account
อืม
โดยที่บัญชีหลัก ก็ขายของตัวเองได้
อืม
และสามารถเป็นนายหน้าได้
อืมอ่าแล้วได้เลยครับอ่า
ทั้งสี่บัญชีและไอ้สี่บัญชีที่แยกออกไปก็สามารถเป็นทั้งนายหน้าได้ด้วย
อ่าครับ
เพื่อเพิ่ม เอ่อเพิ่มเพิ่มเขาเรียกอะไร
อ่าแล้วแต่ที่เข้าใจเลยอ่าเพิ่มอะไรเพิ่ม
เอ่อเพิ่ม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 สินค้า
อืม
ในแต่ละช่องนะคะ
อืมอืมโอเค
เพื่อเพื่อ เอ่อเอ่อ ดัน การมองเห็น
อ่าโอเคครับ
การมองเห็นให้ให้คนเห็นเยอะมากขึ้น
อ่าแล้วได้อะไรอีกครับ
ค่ะ
อ่าขอเป็นข้อข้ออ่าอะไรอีกครับ
อ่า แล้วก็เอ่อ เอ่อ การตั้งค่าบัญชีนายหน้าน่ะสามารถ
อืม
ต้องคือทั้งนายหน้าแล้วก็ของตัวเองอะค่ะสามารถ
อืม
เออไม่ใช่สามารถเขาเรียก สร้างคลิปอะค่ะต้อง
อืม
ต้องมีคลิปวิดีโอเพื่อที่จะสร้างให้คนเห็นมากขึ้นน่าสนใจมากขึ้นในสินค้าแต่ละตัวอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม อืมครับอ่าได้อะไรครับ
อ่า อ่าแล้วก็บัญชีการตั้งค่าการจัดส่ง
อืม
ไม่เอ่อของตัวหลังบ้านนะคะ seller แล้วก็การดู
อืม
เอ่อ เช็คว่าคนซื้อเข้ามากี่ชิ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมอ่า
ประมาณนี้
แล้วเวลามีคนสั่งซื้อสินค้าในหน้าเราดูเป็นไหม
ดูเป็นค่ะ
อ่าดูยังไงเปิดให้ดูหน่อย
เปิดให้ดูนะ
อ่าอ่า อ่า
เนี่ยค่ะ รอจัดส่ง
ในหน้านะเวลามีคนซื้อสินค้าในหน้าเรา ในหน้าเราเข้าที่ไหน
เข้าที่
อ่า
โปรไฟล์
ครับ อันเนี้ยไปสอนใครๆก็มีคนแต่จำอันนี้ได้อย่างเดียว อ่าไปที่ไหนต่อครับ อ่า เข้าที่ไหนเอ่ยตะกร้า
ตะกร้า
อ่าไปดูในหน้าเราสิ
ไปแล้วเข้าเข้าสู่ค่ะ
อ่า อ่าครับอ่าวันนี้มีกี่ออเดอร์ละ
อ่า
อ่าเดี๋ยวดูอ่า
วันนี้
นี่ใช่ไหม อ่ามีกี่ออเดอร์ครับอ่า
ใช่ค่ะใช่ วันนี้มี
อ่าหยิบเลยครับ
ร้าน
อ่า อ่ากี่ออเดอร์กดที่ไหนต่อเมื่อกี้นี้ค่าคอม
ค่าคอม
แล้วอะไรต่อครับ
แล้วก็การสั่งซื้อโปรแกรมนายหน้า
อ่าไหนดูซิอ่ามีกี่มีกี่อันครับ
สามอันค่ะ
สามอันใช่ไหมที่อันนี้คือที่ที่เราได้รับค่าในหน้า
ใช่ค่ะ
อ่าโอเคครับ